นะครับตอนนี้ฝันฟานเพื่อนผมกำลังวิ่งหนีปูนะครับตอนนี้เขากลายเป็นไก่นะครับ เขากำลังวิ่งหนีปูนะครับ เขากำลังวิ่งหนีปูนะครับไม่รู้ว่าเขาจะรอดหรือล่วงเขาจะรอดหรือล่วงโอเคเขาไว้นี่ไปแล้วนะคะ What the sigma นี่เขาไม่ไปกลายเป็นคนแล้ว ไปไหน ในขณะนี้ครับปูตอนนี้มันกำลังไล่ฟานนะครับ ตอนนี้ในขณะนี้ผมก็อยู่ตรงด่านฟ้าครับ
หน้าปุ๊บก็
ไม่ไม่มองด้านหลังดิ วะ มองด้านหลังดิ
เจ้าไก่
แกขึ้นมาไหมวะ
โอ้โหโบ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 
ไก่ยักษ์ไปสิงกับ
โอ้ยได้ได้ โอ้ นึกว่าไอ้ไอ้ต้นใหม่อ่ะ ฉันว่าอ้าอะไร
มองหน้าหาผู้ปกครองมึงหรือ
นายนายนายถ่ายคลิปอยู่อยู่ไหม
ในขณะนี้ครับตอนนี้ไก่กับปูตอนนี้ ตอนนี้ปูกับ
ยอมแพ้และจะซื้อผล
สมเอ
จะปลูกผล
มองหน้าหาผู้ปกครองมึงหรือ
กดหนึ่ง นายนายเอา เอามาทำเป็นคลิปคลิปคลิปนี้ดิ ที่ที่คลิปไม่ใช่ช็อตอะ
พบกับข่าวร้ายครับ ไก่ไก่ยักษ์มาได้ยังไงไม่รู้ครับ ชิบเป้งแล้วครับชิบเป้งไก่ยักษ์มันกำลังมากินผม หนีเลยหนีเลย ไก่ยักษ์ โดนกล้วยไป โดนกล้วยโดนกล้วยกล้วยกล้วยโดนกล้วย โดนกล้วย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  โดนกล้วยไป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  โดนกล้วยไป โดนกล้วยโดนกล้วยอ่านเลิกถือละ เลิกถือละ นั่นไงต่อ อะไรวะ น่าใครตบละ
ไอ้ไก่ยักษ์
มองหน้าผู้ปกครองมึงหรือ มองหน้า
โดนสับหลอก โดนตะควาย โดนตะควาย โดนตะควาย
มองข้างหน้าหาผู้ปกครองมึงหรือ
มา มาไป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 ย่า
เอา มองหน้าผู้ปกครองก็ตะการเลยมึง มองหน้าผู้ปกครองมึงหรือ มองหน้า กินถั่วลันเตาไหมจ๊ะ กินถั่วลันเตาไหมจ๊ะกินถั่วลันเตาไหมจ๊ะ
อะไรอ่ะ
เอาไป สับปะรดมาดิ
มา มา มา
ไอ้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
สับปะรดทองเจอกับสับสับปะรดธรรมดา ฉันสูงกว่านะจะชนะแก ของนายหนักเท่าไหร่อ่ะ มา เยอะ
แบบฉันเหลือยี่สิบอะ
เมื่อไหร่คนแจนเดียวจะมา ว้า
นาย แบบดูฉัน
บมือดีดูข้อคนดีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันกลับบ้านก่อนนะ
ด่าเรื่องปิดคลิปนะ
เอาไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้คนดีมากเลยครับ